สวัสดีครับน้องทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่คลิปเฉลยข้อสอบ PAT1 นะครับน้องความถนัดทางคณิตศาสตร์ของปี 63 โดยพี่เหลิมแห่งสถาบัน chokchai tutor นะครับน้องคลิปนี้นะครับน้องพี่จะมาเฉลยกันต่อในข้อที่ 7 นะครับน้องเดี๋ยวเรามาดูโจทย์กันครับน้อง ข้อที่ 7 โจทย์สั้นมากนะครับโจทย์เนี่ยให้หาค่า tan ตัวนี้ครับน้องว่ามีค่าเท่ากับข้อใดต่อไปนี้ น้องจะสังเกตเห็นว่านะครับน้องไอ้ tan ตัวนี้เนี่ยที่มันหาวุ่นวายเพราะว่ามันติดตัว arc นะครับน้องหลักการในการทำโจทย์พวก arc นะครับน้องพี่เนี่ยจะชอบให้น้องเนี่ยติดเป็นตัวแปรครับน้องแล้วก็ใช้วิธีการวาดรูปสามเหลี่ยมเอาง่ายดีนะครับนะอย่าง arc tan เศษ1ส่วน2ตัวนี้นะครับพี่เนี่ยก็จะเอาไปสร้างเป็นมุมใหม่ก็คือสร้างออกมาเป็นมุม A นะครับน้องเวลาแทนค่าจะได้แทนง่ายๆน้องก็เลยได้ออกมาเป็นบวก2นะครับนะแล้วก็เปลี่ยน arc tan ตัวนี้ไปเป็นมุม A เท่านั้นเองแล้วน้องก็ไปวาดรูปสามเหลี่ยมเท่านั้นเองนะครับไม่มีอะไรมาก ส่วนอีกอย่างหนึ่งที่พี่อยากจะปรับในโจทย์เนี่ยนะครับก็คือตัว3พายส่วน4เพราะว่านะครับนะตัวมุมพายเนี่ยบางคนไม่ชอบดู จริงๆพี่ก็ไม่ชอบดูเหมือนกันนะครับโดยส่วนใหญ่เนี่ยพี่จะชอบปรับมุมครับน้องโดยการเปลี่ยนตัวพายเนี่ยไปเป็น180 องศาโอเคไหมเพราะว่าค่าพายมีค่าเท่ากับ180 องศา น้องก็เลยได้ออกมาเป็น3คูณกับเปลี่ยนพายไปเป็น180 องศานะครับน้องเสร็จแล้วก็หารด้วย4เสร็จแล้วน้องก็ตัดทอนเท่านั้นเองครับน้องเอา2ตัดนะ2อะไรได้180ก็คือ29นะครับแล้วก็2อะไรได้4ก็คือ22เสร็จแล้วน้องก็เอา3เนี่ยคูณกับ90นะครับก็เลยได้270แล้วพี่เนี่ยค่อยเอามาหาร2ทีหลังครับน้องพี่ก็เลยได้ออกมาเป็น135 องศาเนี่ยเอาตัวนี้ไปใส่ครับน้องเพราะว่าการดูเป็นองศาพี่ว่ามันดูง่ายกว่าการดูเป็นพายนะครับน้องดูเป็นเรเดียนบางทีพี่ว่ามันดูยากนะครับแต่ก็แล้วแต่ความถนัดนะบางคนดูเป็นเรเดียนก็ได้นะครับเสร็จแล้วนะครับน้องข้อนี้นะครับหลักการก็คือให้น้องเนี่ยเข้าสูตรนะครับน้องจะสังเกตเห็นว่านะครับน้องตัวนี้มันเป็นการเอามุมเนี่ยมาบวกกันก็คือ135 องศาบวกกับไอ้มุมตัว arc tan ตัวนี้ที่พี่สมมุติเป็น 2A เพราะฉะนั้นน้องก็เลยจะต้องไปใช้สูตรมุมผลบวกนะครับน้องของ tan นะครับสูตรผลบวกมุมนะครับน้องก็จะกระจายได้เป็นนะครับตัวข้างบนเนี่ยจะเป็นผลบวกนะครับก็คือการเอา tan A A ก็คือมุมตัวแรกครับน้องก็คือมุม135บวกกับนะครับนะ tan B tan B ก็คืออีกมุมหนึ่งครับน้องก็คือมุม 2A เท่านั้นเองครับน้องเสร็จแล้วนะครับน้องก็หารด้วยนะครับน้องตัวข้างล่างเนี่ยก็จะเป็น1ลบนะครับน้อง1ลบกับการเอา tan พวกนี้มาคูณกันก็คือ tan 135 องศากับอีกอันหนึงก็คือ tan 2A นะครับน้องเรียบร้อยเนี่ยเห็นไหมก็เข้าสูตรเพียงแต่ว่านะครับน้องตัวพวกนี้น้องก็จะต้องแทนค่าตัว tan 135 กับ tan 2A น้องก็เลยจะต้องไปหาค่า2ตัวนี้มานะครับเริ่มต้นที่ตัวแรกนะครับน้องก็คือตัว tan 135 ตัวนี้พี่แนะนำให้น้องวาดเป็นรูปวงกลมครับน้องจะได้เห็นภาพชัดๆนะครับตัว tan 135 องศาให้น้องเนี่ยปรับมาจากแกน x นะครับน้องเพราะว่าน้องเนี่ยจะได้ใช้เป็นฟังก์ชันเดิมโอเคไหมมันจะคิดเลขง่าย ดังนั้นนะครับน้องพี่ก็เลยมองจากมุม 180 องศาครับน้องอีกนิดเดียวก็ 180 ละเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้ก็คือ tan 180 องศา เพียงแต่ว่ามันยังนับไม่ถึงครับน้องคือมันเนี่ยหักออกไป 45 องศานั่นเองนะครับน้อง 180 ลบ 45 เพราะฉะนั้นน้องก็เลยนะครับนะเอาตัวที่เป็นแกนออกไปนะครับน้องก็เลยได้ออกมาเป็น tan 45 ครับน้องเพียงแต่ว่าน้องเนี่ยจะต้องเช็คเครื่องหมายด้วยเท่านั้นเอง มันตกอยู่ใน quadrant ที่2นะครับน้องค่าที่เป็นบวกคือค่าไซน์โอเคไหมเพราะฉะนั้นตัวนี้มันดันเป็นตัว tan ครับน้อง tan ก็เลยติดลบ หรือว่าบางคนเนี่ยดูจากค่า x y ก็ได้นะครับน้องอันนี้ y เป็นบวก ส่วน x เป็นลบ เพราะฉะนั้น y หาร x ก็เลยติดอะไรติดลบนะครับน้องบวกหารลบก็เลยติดลบเนี่ยเรียบร้อย น้องก็เลยได้ออกมาเป็นลบ tan 45 ซึ่ง tan 45เนี่ยน้องจะต้องจำค่าได้นะครับ tan 45เนี่ยมีค่าเป็นเลข 1ครับน้อง number 1นะครับเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัว tan 135 องศา น้องก็จะแทนไปได้เป็นลบ1นั่นเองครับน้องเรียบร้อยมันติดลบนะครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวแรกได้มาแล้วเดี๋ยวพี่จะเอาไว้แทนค่านะครับพวกนี้พี่ขอลบนะจ๊ะเสร็จแล้วนะครับน้องอีกตัวหนึ่งที่น้องจะต้องไปหาก็คือ tan 2a tan 2a ตัวนี้มีสูตรเลยครับน้องสูตรมุม 2 เท่านะครับเพราะฉะนั้นพี่ขอขึ้นสูตรให้ดูนิดนึงครับน้องสูตรมุม 2 เท่าก็คือสูตรตัวนี้นั่นเองนะครับน้องเสร็จแล้วน้องก็แทนค่าลงไป เพียงแต่ว่านะครับน้องตัว tan A พี่เหลิม tan A จะไปหาได้จากอะไรนะครับน้องก็จะต้องไปหาจากเรื่อง arc ตัวนี้นะครับนะ arc tan นะครับน้อง1ส่วน2เนี่ยความหมายก็คือว่านะครับ tan เนี่ยมันก็คือด้านข้ามส่วนด้านอะไรด้านชิดนะครับน้องน้องก็เลยจะต้องวาดรูปสามเหลี่ยมขึ้นมาก่อนครับน้องแล้วก็แทนมุมไปเป็นมุมอะไรมุม A ครับน้องนี่เพราะว่าเราเนี่ยเปลี่ยนตัวนี้ไปเป็นมุม A ละเพราะฉะนั้นนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาว่ามุม A ของเราด้านตรงกันข้ามจะเป็นเลข1นะครับน้องส่วนด้านชิดเนี่ยจะเป็นเลข2นะครับน้องเสร็จแล้วนะครับถ้าน้องเนี่ยอยากหาด้านฉากน้องก็จะต้องไปเข้าพีทาโกรัสแต่ขอย้ำนิดนึงข้อนี้อย่าไปเข้าพีทาโกรัสนะน้องเสียเวลา เพราะว่าเดี๋ยวน้องเนี่ยจะต้องมาแทนค่า tan อีกทีนึงซึ่ง tan เนี่ยมันก็เป็นข้ามส่วนชิดเหมือนเดิมครับน้อง เพราะฉะนั้นนะครับน้องพี่ก็แนะนำว่าน้องก็แค่วาดรูปสามเหลี่ยมก็พอ เพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้ tan A น้องก็เลยได้ออกมาเป็นข้ามส่วนชิดก็คือ1ส่วน2นั่นเองครับน้องเรียบร้อยจากรูปสามเหลี่ยม เสร็จแล้วก็หารด้วยนะครับน้อง1ลบกับนะครับนะอันนี้เป็น tan A กำลัง2นะครับน้องเพราะฉะนั้นตัวนี้น้องก็เลยได้1ส่วน2กำลัง2ครับน้องเสร็จแล้วก็ไปคิดเลขออกมาเท่านั้นเอง น้องจะสังเกตเห็นว่านะครับน้องตัวข้างบนเนี่ย2ตัดกันได้ น้องก็เลยเหลือแต่เลข1ครับน้องตัวข้างบนเนี่ยจะเหลือแต่เลข1ส่วนตัวข้างล่างนะครับน้องน้องก็จะได้ออกมาเป็น1ลบกับนะครับน้อง1ส่วน2กำลัง2 1ส่วน2กำลัง2ก็คือ1ส่วน4นะครับน้องตัวนี้นะครับเสร็จแล้วนะครับน้อง1ลบกับ1ส่วน4น้องก็จะต้องปรับส่วนให้เท่ากันพี่ก็เลยเอา4คูณบนคูณล่างครับน้อง4คูณบนคูณล่างดังนั้นนะครับน้องก็เลยได้ออกมาเป็น1ส่วนด้วย4ลบ1ได้3ครับน้องก็เลยได้3ส่วน4เสร็จแล้วนะครับน้องเศษส่วนซ้อนกันเพราะฉะนั้นเวลาเอามาหารกันเขาจะกลับเศษกับส่วนแล้วคูณนะครับน้องน้องก็เลยได้ออกมาเป็น4ส่วน3ครับน้องเอาขึ้นไปคูณเพราะฉะนั้นตัวนี้ก็เลยได้ออกมาเป็น4ส่วน3ครับน้องเรียบร้อยพี่เหลิมอะไรเนี่ย4ส่วน3 4ส่วน3ตัวนี้นะครับน้องก็คือตัว tan 2a นั่นเองครับน้องเพราะฉะนั้นขอแทนค่าไปเลยนะ tan 2a ก็คือ4ส่วน3ข้อนี้ก็จบแล้วครับน้องแต่ว่าข้อนี้ก็จะต้องเข้าหลายสูตรหน่อยแล้วก็ไอตัว tan 2a เนี่ยเวลาน้องไปหามาน้องจะต้องหาจากรูปสามเหลี่ยมมุมฉากแต่ว่าถ้าคนเก่าๆนะครับน้องบอกน้องไว้นิดนึงว่านะครับตอนที่น้องเนี่ยหาค่า tan a ถ้าน้องรู้ว่าไอตัว tan a ของเราอ่ะมันคือ arc arc tan 1ส่วน2ตัวเนี้ยแล้วน้องเข้าใจว่า arc กับ tan เนี่ยมันเป็นไงมันเป็นฟังก์ชัน inverse กันนะครับนะน้องก็จะสามารถตัดกันได้ครับน้องน้องก็เลยตอบ tan a เป็น1ส่วน2ได้เลยเนี่ยบางคนดูแบบนี้ก็ได้ครับน้องจะได้เร็วนะครับแต่ว่าถ้าใครดูไม่ออกน้องก็ไปวาดรูปสามเหลี่ยมมาเท่านั้นเองอ้าวข้ามเป็น1นะชิดเป็น2นะเสร็จแล้วก็เป็นไงข้ามส่วนชิดก็เลยได้1ส่วน2มานั่งคิดอีกรอบหนึ่งก็ได้ครับน้องไม่เสียหายนะครับเพียงแต่ว่าอันนี้ขอเตือนนิดนึงนะเวลาจะตัดกันได้ต้องเป็น ฟังก์ชันเดียวกันนะอันนี้เป็น tan อันนี้ก็ต้องเป็น arc tan ถ้าเกิดอันนี้เป็น tan อีกอันนึงเป็น arc sin อันนี้งานน้องงอกนะน้องอันนี้ต้องวาดรูปสามเหลี่ยมอันนี้บังคับเลยโอเคไหมต้องระมัดระวังแต่ว่าถ้าเป็นอันเดียวกันน่ะมันตัดกันได้ครับน้องเพราะว่ามันยังใช้ด้านอันเดิมโอเคไหมมันยังใช้ด้านอันเดิมอันนี้ขอเตือนไว้ก่อนเผื่อบางคนแบบเห็น arc เห็น tan ปุ๊บเออาเออาตัดเลยไม่ได้นะน้องถ้าเป็นแบบนี้ห้ามตัดนะต้องระวังนะครับต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับน้องถึงจะตัดกันได้อ่ะเรียบร้อยจบแล้วข้อนี้ก็แทนค่าครับน้องก็จบแล้วพี่ก็แทนค่าลงไปเลยนะครับน้องตัวแทน135ก็คือลบ1นะครับน้องเพราะฉะนั้นตัวแรกได้ออกมาเป็นลบ1บวกกับนะครับน้องแทน 2a ก็คือ4ส่วน3ครับน้องแทนค่าไปเป็น4ส่วน3เสร็จแล้วก็หารด้วยนะครับน้องตัวข้างล่างก็คือ1นะลบกับนะครับน้องแทน135ก็คือลบ1ครับน้องเนี่ยที่คิดมานะครับนะลบ1แล้วก็คูณอยู่กับนะครับน้องแทน 2a แทน 2a ก็คือ4ส่วน3นะครับน้องเรียบร้อยเสร็จแล้วน้องก็คิดเลขเท่านั้นเองเนี่ยพรุ่งนี้แค่แทนค่านะครับเพราะฉะนั้นคิดเลขให้เร็วนะครับน้องเวลาน้องจะบวกลบกันได้ส่วนจะต้องเท่ากันดังนั้นพี่ก็เลยเอา3เนี่ยคูณบนคูณล่างครับน้องเพื่อปรับให้ส่วนมันเท่ากันเนี่ยส่วนตัวนี้เท่ากันเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้น้องก็เลยได้มาเป็นลบ3ส่วน3ครับน้องตัวแรกลบ3ส่วน3ส่วนอีกตัวหนึ่งก็จะเป็นบวก4ส่วน3ครับน้องเรียบร้อย ตัวข้างล่างนะครับน้องก็เล่นมุกเดียวกันคือพยายามทำส่วนให้เท่ากันครับน้องจะได้คิดเลขได้เร็วดังนั้นพี่ก็เลยเอา3เนี่ยคูณบนคูณล่างครับน้องกับเลข1เพราะฉะนั้นน้องก็เลยได้ออกมาเป็น3ส่วน3ส่วนตัวนี้นะครับน้องคิดเลขนะครับนะน้องก็จะได้ออกมาว่าลบเจอลบกลายเป็นบวกครับน้องตัวนี้จะได้ออกมาเป็นบวกแล้วก็นะครับ1คูณ4ได้4โอเคไหมน้องก็เลยได้ออกมาเป็น4ส่วน3ครับน้องเรียบร้อยทันไหมตัวนี้นะครับน้องจริงๆน้องจะได้ออกมาเป็นลบ4ส่วน3 1คูณกับ4ส่วน3เพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้น้องได้ออกมาเป็นลบแต่ข้างหน้ามันเป็นลบไงลบลบก็เลยกลายเป็นบวกเท่านั้นเองอ่ะเรียบร้อยเสร็จแล้วก็คิดเลขครับน้องนะครับนิดนึงนะบางคนอย่าโชว์เก่าบางคนไม่เหลิมตัดเลยตัดไม่ได้นะครับน้องเวลาจะตัดเศษส่วนนะครับนะเวลาจะตัดเศษส่วนต้องเขียนในรูปผลคูณนะเฟ้ยอย่าไปมั่วนิ่มนะถ้าเป็นแบบนี้ตัดได้อันนี้ไม่เถียงเลยอันนี้ตัดได้ต้องเขียนในรูปผลคูณเคยเจอน้องโชว์ทักษะชั้นสูงไงน้ำตาไหลเลยแล้วแม่งมี choice รอไว้ด้วยบางคนแม่งตัดอย่างเงี้ยผิดนะน้องเพราะว่านี้เป็นเครื่องหมายบวกระวังระวังบางคนเพลินไงบางคนเพลินเพราะฉะนั้นนะครับน้องตัวนี้ส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วน้องก็คิดเฉพาะตัวเศษดังนั้นลบ3เจอกับบวก4ได้เลข1ครับน้องน้องก็เลยได้1ส่วน3ตัวข้างบนส่วนด้วยตัวข้างล่างนะครับน้องตัวนี้ก็ส่วนเท่ากันเรียบร้อยแล้วเนี่ยพี่ถึงบอกว่าให้ปรับส่วนก่อนดังนั้นนะครับน้อง3บวก4ได้7ครับน้องเรียบร้อยได้7ส่วน3เสร็จแล้วพี่เหลิมเศษส่วนมันซ้อนกันทำยังไงก็จับมาหารกันครับน้องแต่ว่าถ้าคนคิดเลขเร็วเนี่ยเขาก็จะมองเป็นการกลับเศษกลับส่วนแล้วคูณเลยครับน้องจะได้รวดเร็วทำช้าๆก่อน1ส่วน3ครับน้องหารด้วย7ส่วน3เสร็จแล้วนะครับน้องก็แค่กลับเศษกลับส่วนแล้วคูณเท่านั้นเองน้องก็เลยได้3ส่วน7เสร็จแล้วนะครับน้องก็ตัดทอนครับน้องอเฟลอเฟลเพราะฉะนั้นข้อนี้ก็เลยตอบ1ส่วน7นั่นเองครับน้องเรียบร้อย เป็นข้อหนึ่งที่พี่ว่าไม่ยากแต่น้องจะต้องจำสูตรให้ได้แล้วข้อดีของอาร์คเนี่ยน้องแค่วาดรูปสามเหลี่ยมน้องก็แทนค่าได้แล้วนะครับนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้น่าเก็บมากๆออกทุกปีด้วยนะครับเรียบร้อยข้อนี้เฉลยตอบ1ส่วน7นะครับน้องย้ำนะเวลาเจออาร์คนะครับน้องพยายามติดเป็นตัวมุมนะครับน้องมุมใหม่พอน้องใส่เป็นมุม A เรียบร้อยแล้วอ่ะน้องก็จะใส่ด้านได้ใส่ด้านได้ข้ามเป็น1ชิดเป็น2ก็ใส่ไปเลยข้ามเป็น1ชิดเป็น2เวลาเราเนี่ยอยากหาค่าของพวก A น้องก็จะได้เป็นไงเอาสามเหลี่ยมไปแทนค่าได้นะครับตรงนี้สำคัญมากๆครับน้องของเรื่องอาร์คนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับน้องพี่ก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะครับในส่วนของเฉลยฟรีมีให้ถึงข้อ10เลยนะครับน้องส่วนใครที่สนใจคอร์สเรียนออนไลน์ก็สามารถทักพี่มาได้ทาง Facebook chokchai tutor เลยนะครับนะ